และนี่ก็คือ Noble FoKus H-ANC นะครับหูฟัง True Wireless รุ่นใหม่ของทาง Noble ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยดีไซน์สวยที่สุดตั้งแต่ Noble เคยทำมาเลยทีเดียว และนี่เลยสีใหม่ของเขาสีม่วงนั่นเองครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับผมเดอะเปานะครับจากมั่นคงreview นะครับผมแล้ววันนี้นะครับเราจะมาอยู่กับนี่เลยฮะหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของทาง Noble นั่นเองครับผมต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้นะครับหลายท่านน่าจะได้ชมกันไปแล้วนะครับสำหรับreview Noble นะครับในรุ่นที่เป็น Falcon ANC นะครับและตอนนี้นะครับเป็นรุ่นที่สองของปีนี้แล้วนะฮะหลังจากที่ออกมาพักใหญ่นะครับก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ FoKus H-ANC นั่นเองครับเอาละฮะก่อนอื่นนะครับที่คุณผู้ชมจะรับชมreview กันนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะครับผมมาครับผมในreview นี้นะฮะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูนี่เลยนะครับ Noble FoKus H-ANC นะครับในรุ่นนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าใครจำได้นะฮะตัวหูฟังของ Noble เนี่ยดีไซน์ของเขาเนี่ยอาจจะดูแบบไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่ไม่ค่อยโฉบเฉี่ยวนี่แต่รอบนี้นะครับสังเกตดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ผมมองว่าเป็นตัวที่ดีไซน์สวยงามแล้วก็มีความเท่มากขึ้นนะครับแล้วก็หากใครที่เคยใช้งานหูฟัง Noble มาก่อนเนี่ยในรุ่นนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามีการอัปเกรดขึ้นมาในหลายๆส่วนเลยนะครับมาเริ่มกันที่ตัว ดีไซน์ของเขากันก่อนดีกว่านะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวเคสนะครับ FoKus H-ANC รุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวเคสที่ดูแปลกตาขึ้นนะครับเขาจะไม่ได้ใช้ตัวกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆเหมือนในรุ่นที่เป็นอ่า Falcon นะครับ Falcon เอ เอ็น ซี แล้วมาดูกันที่ตัวด้านหน้าของตัวเคสแล้วกันนะครับเขาจะมีไฟ แอล อี ดี นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการแสดงสถานะของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับผมก็จะมีด้วยกันสี่ดวงนะครับแบ่งเป็นดวงละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนบริเวณด้านหลังนี่เลยนะครับด้านหลังของเขาจะมีเป็นพอร์ตที่เอาไว้ชาร์จไฟนะครับก็จะเป็นตัว ยู เอส บี Type C นะครับแล้วก็จะมีปุ่มข้างๆนะครับจะเป็นปุ่มสำหรับการ pairing นั่นเองครับต่อมานะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูตัวที่เป็นหูฟังกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมหยิบออกมาข้างหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะตัวนี้นะครับต้องบอกว่า นี่สวยงามมากๆนะครับแค่เห็นตอนเปิดฝากล่องเนี่ยก็ว่าสวยแล้วนะแต่พอหยิบตัวจริงออกมาเนี่ยเออมันดูเท่ขึ้นเลยนะครับตัวบริเวณ faceplate ของเขานะครับก็จะเป็นโลโก้นะครับของทาง Noble นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นระบบสัมผัสเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็จะมีไฟนะครับเห็นไหมมันจะกระพริบสีน้ำเงินสลับขาวนะครับอันนี้ก็คือมันเข้าสู่ pairing mode อยู่นั่นเองนะครับ ทีนี้นะฮะ มาดูที่ shell ด้านในกันบ้างนะครับ ตัว shell ด้านในของเขาเนี่ยครับต้องบอกว่าเป็น shell ที่ออกแบบมาในลักษณะของ ไอ อี เอ็ม เลยนะครับ ก็จะมีส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะรองรับกับสรีระหูของแต่ละคนได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่กังวลนะครับว่าตัว shell ในลักษณะแบบนี้เนี่ยจะใส่ได้พอดีหรือเปล่านะครับ กับบางท่านที่มีขนาดใบหูค่อนข้างเล็กนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเวลาที่มันเข้าไปในหูนะครับ มันจะเข้าไปเฉพาะแค่แบบส่วนเล็กๆแค่นี้เองนะครับที่มันโค้งๆอยู่ตรงนี้นะครับไอ้ตรงที่เป็นบริเวณด้านบนขอบๆอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้เข้าไปทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าหลายท่านที่มีใบหูเล็กเนี่ยสามารถใส่ได้แน่นอนนะครับในส่วนของการสวมใส่เนี่ยก็ต้องบอกว่าถือว่าสอบผ่านเลยนะสำหรับผมเนี่ยถ้าคะแนนเต็มสิบเนี่ยผมให้แปดถึงเก้าเลยนะครับทีนี้เนี่ยอย่างที่ได้แจ้งไว้ว่าตัวจุกเนี่ยครับมันสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีมาให้ทั้งหมดสามไซส์ด้วยกันนะครับตัวที่ผมใส่อยู่เนี่ยมันจะเป็นไซส์ M นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาทดลองนะครับหรือว่าซื้อไปใช้งานนะครับก็ลองเปลี่ยนจุกดูก่อนละกันนะครับเพื่อ fitting ที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับทีนี้เรามาพูดถึงตัวสเปคกันบ้างนะครับรอบนี้เนี่ยทาง Noble นะครับใส่ bluetooth นะครับมาเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง นะครับเชื่อมต่อได้รวดเร็วแน่นอนนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว codec เนี่ยก็จะรองรับเป็น เอส บี ซี แล้วก็ เอ เอ ซี นั่นเองนะครับผม ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ละกันนะครับปกติแล้วถ้าใครใช้ Noble อยู่เนี่ยจะคุ้นเคยเลยว่า ตัวแบตของ Noble เนี่ยให้มาอึดมากๆนะครับแน่นอนว่าในรุ่นนี้เนี่ยก็ยังคงคอนเซปต์นี้อยู่นะครับโดยตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับเมื่อชาร์จเต็มเนี่ยตัวหูฟังนะครับสามารถเล่นต่อเนื่องสูงสุดได้ สิบสอง ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหชาร์จทีหนึ่งเนี่ยฟังต่อเนื่องได้ยาวๆเลยนะฮะแต่ทีนี้นะครับเขาก็จะมีดอกจันอยู่นิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดตัวระบบ Active Noise Cancelling ไปด้วยนะครับก็จะสามารถเล่นสูงสุดได้อยู่ที่ แปดจุดห้า ชั่วโมงนั่นเองครับในส่วนของตัวสเปคของ driver นะครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะมาเป็น Hybrid Driver เลยนะครับตัวนี้ก็จะมีส่วนประกอบไปด้วยนะครับหนึ่ง Dynamic นะครับขนาด สิบมิลลิเมตรนะครับใช้ไดอะแฟรมเป็นไทเทเนียมนั่นเองนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับจะเป็น Balance Armature นะครับก็จะเป็น Balance ของทาง Knowles นั่นเองนะครับซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยเขาทำการ co กันนะครับทำให้ตัว driver ที่ออกมาเนี่ยนะครับสามารถปรับแต่งเสียงออกมาได้อย่างลงตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะทีนี้ก็จะมาส่วนของตัวมาตรฐานในการกันน้ำแล้วกันนะครับในรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็น ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ด้วยนะครับใครที่อยากจะเอาไปออกกำลังกายนะครับตัวนี้เป็น ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ก็สามารถที่จะป้องกันเหงื่อแล้วก็ป้องกันน้ำได้นั่นเองนะครับส่วนต่อมาจะเป็นในเรื่องของตัวตามชื่อรุ่นเลยนะครับก็จะเป็นระบบตัดเสียงรบกวนนะครับ Active Noise Cancelling นะครับแล้วก็จะมีเป็น Ambient Mode มาให้นะครับเผื่อใครที่อยากจะฟังใครพูดอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถเปิดระบบ Ambient ขึ้นมาได้ครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของไมโครโฟนกันบ้างดีกว่านะครับในรุ่นนี้เนี่ยทาง Noble นะครับใช้ไมโครโฟนของบริษัท Knowles นะครับบริษัทเดียวกับที่ทำตัว Balance Armature นั่นแหละนะครับซึ่งเขาใส่มาให้ถึงหกตัวนะครับโดยจะแบ่งเป็นข้างละสามตัวด้วยกันนะครับในรุ่นนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทำการทดสอบไมค์ให้ด้วยนะครับว่าเวลาที่เอาไปใช้งานจริงนะครับเสียงที่พูดออกมาเนี่ยปลายสายจะได้ยินชัดหรือเปล่านะครับและอย่างสุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนั่นเองครับผมแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยจะใช้ชื่อว่า Noble Focus นะครับมีให้ดาวน์โหลดทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะฮะส่วนภายในตัวแอปนะครับจะทำอะไรบ้างนั้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของ อี คิว นะครับเราสามารถเข้าไปปรับตามแนวเพลงที่เราชอบได้นะครับ เข้าไป setup ในเรื่องของตัว Ambient นะครับ ตัว Noise Cancelling นะครับ แล้วก็รวมถึงสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ผ่านตัวแอปได้ด้วยครับ เอาละครับผมหลังจากที่ดูในส่วนของหน้าตาแล้วก็สเปคของ FoKus H-ANC ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะครับไปทำการทดสอบในเรื่องของไมโครโฟนนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของการทดสอบ delay ด้วยนะครับ เผื่อใครที่จะจะเอาไปดูหนังหรือว่าเล่นเกมนะครับ
เอาละครับผมและนี่ก็คือเสียงของหูฟังตัว Noble FoKus H-ANC นะครับ นี่คือตัวที่ผมใช้ทำการทดสอบไมค์อยู่ตอนนี้นะครับ เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินเนี่ยนะครับ ก็แน่นอนครับว่ามันก็จะมีเสียงที่มีความชัดเจนดีนะครับ เนื้อเสียงของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้หนามากนะครับกำลังพอดีแล้วก็background รอบข้างเนี่ยถือว่าค่อนข้างเงียบนะ คือตัดเสียงเอ่อรอบข้างได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ คือถ้าเกิดใครอยากจะเอาไปใช้ในสถานที่จริงนะครับ หรือว่าเอ่ออยู่บ้านอยู่ออฟฟิศอยู่ที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคุยโทรศัพท์ได้นะครับ หรือว่าถ้าอย่างแบบอยู่ในที่เสียงรบกวนรอบข้างมันไม่ได้ดังจนเกินไปเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าคุยรู้เรื่องเลยนะครับ
เอาละครับผมหลังจากที่ทำการทดสอบในส่วนต่างๆไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาว่ากันในเรื่องของแนวเสียงกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับในรุ่น FoKus H-ANC ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นแนวเสียงที่ยังคงมีเอกลักษณ์ในเรื่องของย่านเสียงต่ำอยู่นะครับแบบเดียวกับในรุ่นที่เป็น FoKus Pro เลยนะฮะแต่ว่าในรุ่นนี้นะครับด้วยความที่เป็นรุ่นที่เน้นในเรื่องของไลฟ์สไตล์มากขึ้นนะครับเขาจะลดมวลเบสจากในรุ่น Pro ลงมาอีกเล็กน้อยนะครับถึงแม้ว่าจะลดมวลเบสลงมาเล็กน้อยนะครับตัวเบสของเขาเองเนี่ยก็ยังถือว่าเยอะอยู่ดีนะเมื่อเทียบกับในรุ่นที่เป็นตัว Falcon เอ็น ซี นะครับถ้าใครที่ชอบฟังเพลงสนุกสนุกหน่อยนะครับพวกแนวป๊อปแนวร็อกฮิปฮอปอะไรแบบนี้นะครับเบสของตัว H-ANC ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีในเรื่องของ Impact นะครับที่หนักแน่นมากนะครับและนอกจากในเรื่องของตัว Impact ที่หนักแน่นแล้วนะครับเขาก็ยังให้การเก็บตัวของเบสนะครับที่ค่อนข้างดีนะคือไม่ได้เป็นเบสที่แน่นแต่ว่าเก็บตัวช้านะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นเบสที่ฟังได้สนุกนะครับเพลงเร็วก็ฟังได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของเสียงฟาดกลองนะครับใครที่ชอบฟังแบบพวกเพลงร็อกนะครับ speed metal อะไรแบบนี้ที่แบบเป็นจังหวะที่แบบรัวกลองนะครับหรือว่ารัวกระเดื่องแบบนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของแรงปะทะเนี่ยนะครับมีความชัดเจนนะครับแล้วก็ให้เสียงที่มันดูแบบตึงๆแน่นๆด้วยนะครับเวลาฟังก็จะได้อรรถรสในการฟังเสียงที่เป็นแบบย่านเสียงกลองแบบ Impact ดีๆอะไรแบบนี้นะครับตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของย่านเสียงกลางนะครับในรุ่นนี้เนี่ยลายกีตาร์ของเขานะครับก็จะเป็นลายกีตาร์ที่มีขอบที่แบบคมหน่อยนะครับมีความสดแล้วก็ speed ที่รวดเร็วนะครับเวลาฟังเพลงที่เน้นในเรื่องของแบบพวกกีตาร์ไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะฟังเพลงที่เป็นแบบท่อนโซโล่หรือแบบเป็นจังหวะที่แบบเป็น rhythm เนี่ยก็ให้ขอบเสียงที่มันดูสดฟังสนุกทีเดียวแล้วก็ในเรื่องของการแยกชิ้นดนตรีนะเสียงซ้ายขวาตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงกับกว้างมากเท่ากับในรุ่นที่เป็น Falcon ANC นะครับแต่ว่าตัวที่เป็นมิติแล้วก็ในเรื่องของการเว้นช่องไฟเนี่ยตัวนี้ถือว่าทำได้กำลังดีนะครับส่วนในเรื่องของเสียงร้องนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีทั้งการถ่ายทอดอารมณ์ที่ดีนะครับมีทั้งความดุดันนะครับส่วนตำแหน่งของเขาเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้พุ่งมาด้านหน้าเยอะนะครับคือแบบจะขยับมาเล็กน้อยนะครับให้มันรู้สึกว่าเออมันมีระยะห่างกับตัวเสียงกีตาร์ด้านข้างนะครับส่วนในเรื่องของตัวย่านเสียงสูงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเสียงสูงที่มีความสว่างแล้วกันนะมาโทนสว่างเลยนะครับเวลาที่เราฟังเราจะรู้สึกว่าเออขอบของเขาเนี่ยหรือว่าช่วงประกายเสียงของเขาเนี่ยนะครับมันดูแบบมีความสดใสนะครับแล้วก็ฟังดูไม่จืดชืดซะทีเดียวนะครับซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเอาไปฟังเพลงช้าก็ได้นะครับเป็นเพลงเร็วก็ได้เช่นกันนะครับโดยเฉพาะกับคนที่ชอบเบสนำแล้วก็มี Impact เนี่ยตัวนี้ถือว่าดีเลยนะครับเอาละฮะสำหรับ Noble FoKus H-ANC ตัวนี้นะครับเขาจะมีให้เลือกด้วยกันสองสีนะครับก็จะมีเป็นสีม่วงแบบตัว demo นี่แบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นอีกสีหนึ่งก็คือสีประจำแบรนด์เขาเลยก็คือสีน้ำเงินนะครับ ส่วนราคาเนี่ยนะครับของเขาจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเรียกได้ว่าสูงกว่าในรุ่นที่เป็น Falcon ANC ที่ออกมาก่อนหน้านี้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับในรุ่นนี้เนี่ยจะมี demo นะครับให้ทดสอบด้วยนะครับที่หน้าร้านสาขาสยามพารากอนนะครับแล้วก็ Stadium One นะครับใครสะดวกสาขาไหนเนี่ยก็แวะเข้ามาได้เลยนะครับหรือจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์สอง นะครับ ศูนย์เก้าหก หกศูนย์ศูนย์สอง นะครับสามารถโทรได้ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นเลยนะฮะก่อนจากกันในคลิปนี้นะครับฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะครับผมแล้ววันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ